ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางหมอรวย พอดีเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคักก็เลยอยากเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องของเฮา มื้อนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันสิมาเล่าความฝันให้ฟังเพิ่นฝันว่า เพิ่นเอาฝากเพิ่นฝากโทรศัพท์ไว้นำเขาเจ้า โทรศัพท์นั่นเป็นเครื่องที่ว่าเฮ็ดคลิปเฮ็ด YouTube เพิ่นนี่ล่ะ ฝากไว้แล้วบัดนี้เขาเจ้าก็เลย หนีว่าซั่นนำเอาโทรศัพท์ว่าซั่นเพิ่นว่า เฮ้ยเฮ็ดจั่งใดว่าซั่นว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับเฮ็ดคลิปนี่ล่ะเพิ่นว่า สะเดิดขึ้นเลยเพิ่นว่า โทรศัพท์เครื่องนี้บ่ได้บ่ได้เพิ่นว่า จะ รหัสโทรศัพท์หรือว่าเบอร์โทรตัวใด ลองติดตามกันได้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
ค่ะ
มื้อนี้หมารวยกับพี่โคฝันของหมารวยมาแบ่งปันนะครับ พอดีฝันดีก็เลยบ่ได้ตี นะครับก็เลยห้อยเอาลงให้พี่น้องฟังกันนะ คือส่งฝันดีอยู่นะครับก็เลยมาแบ่งปัน เมื่อก่อนก็เสียดายเนาะไม่เตะ
ค่ะ
เมื่อก่อนเพราะว่า ฝันเห็นแบ่งปันบอกเลขเก้าศูนย์ นะครับ ก็ไปบายงานทางไปบายยังละนะครับ บาทนี้ ก็เลยมาฝันมาได้หลวงเตะ
ค่ะ
แล้วหลวงเตะเนี่ยอายุของสี่สามพศเกิดสองห้าสองสี่
ค่ะ
เลขออกสองสี่ออกพศเกิด อ๋อเสียดายอยู่
ถือว่าฝันแม่นอยู่นะ
อืม เอฟ ซี ก็ถามหลายอยู่ว่าหมารวยเกิด วันที่เท่าไหร่เนาะ ก็บ่ได้ลงให้มีแต่ตอบในคอมเมนต์นะครับเพราะว่า เห็น เอฟ ซี ถามหลายคนว่าพศหมารวยเกิดอายุเท่าไหร่พศเท่าไหร่นะนะครับ
ค่ะ
ก็ไปออก ไปออกพศเกิดซะนะครับสองสี่ ให้หลวงตีปะนั่นเนาะยังมาออกเลขเล่าอีกสิบอีก
สิบยังมาออกลาวอีกเด้
โอ้ยฝันดีอยู่ ทางทางญาติหลายตัวก็เลยบ่เอาลงหลายนะ ใจของมาตะเก้าศูนย์มาในหลวงศูนย์กับเมียปั่นตรงกันนะครับก็เลยให้ผิดไปเอาวันนี้แก้ตัวไม่พี่น้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาเลยกับฝันดีแล้วก็เลยมาแบ่งปันนะครับ
ค่ะ
พอดีฝันเมื่อคืนนี่ ฝันว่าพาผู้สาว ขี่รถ ไปเที่ยวประมาณนี้แหละ
ค่ะ
ขี่ไปแล้วเลยไปจอดเติมน้ำมัน จะเป็นปั๊มหลอดปั๊มเก่าๆปั๊มแบบหลอดนี่แหละเสียบเติมน้ำมันอยู่ วัดผู้สาวได้ย่างขึ้นไปเที่ยวได้ป่ะเนี่ยหน้าบ้านเขาเป็นคล้ายๆเป็นหม่องท่องเที่ยวเป็น เป็นหม่องคนไปเที่ยวนะ ผู้นั้นก็เลยขึ้นไปเทิงไปเห็นพี่น้อง ก็เลยไปบ้วนน้ำเขาเจ้า ไปเล่นน้ำไปสาว่ายน้ำมาได้ใส่สุดว่ายน้ำเด้อผู้สาวนะ <laughs> บ้านนี้ของก็ ค่าเติมน้ำมันอยู่ เติมน้ำมันแล้วก็เลย ขึ้นไปหาเขาเจ้าอยู่เทิงเงี้ยนล่ะเขาก็กินเลี้ยงกันสังสรรค์กันนะ
ค่ะ
อันนั้นโอ้พี่น้องไฟข่อยได้หน่อยหลายหลายสั่น เดี๋ยวเขาไปนี่จะฮักกันเด้อสั่นผู้สาวว่า เจ้าของก็เลย ไปกินเขาน้องเขาเจ้ากินอิ่มแล้วเลยไปหามาเอาย่านี่ไปใส่สั่นนะ หาได้ก็บ่พอไม่ตุ้ยบัดน่ะ
อันหาผู้หาผู้สาว
อันผู้สาว เออ
ผู้สาวเสียตินะ
ผู้สาวเสีย น้ำหาเออ
เฮ้ยอย่ามันหับบ่ทันเนาะนะหับทันคือเดียว
ว่าเลย เออ เกิดว่าแล้วอ่ะ
อืมมันหับบ่ทันมันสิ
เดี๋ยว
เจ้าทัน <laughs> ดวงดีอยู่ติเจ้าทันอยู่
เอาเปียกเปียก เปียกแป้งมึง
เดี๋ยวก่อนเนาะ
ก็เลยนำหาเพิ่นเด้นำได้ก็พอไปตุ้ย
ค่ะ
ก็เลย พายกระเป๋าไปแล้วก็ได้ฝันน่ะ
ค่ะ
พายกระเป๋าไปหาเบิ่งบ่องเขาเจ้าเที่ยว เดี๋ยวไปทางบุญก็เป็นหม่องคล้ายๆ เป็นคือทะเล คือเขื่อนจังซี่ล่ะ
ค่ะ
คนเขามาท่องเที่ยวเต็มอยู่ทางข้างบ้านเขานี่เป็นไอ้ เป็นคล้ายๆบ่องเถียงนาหรือหยังเฮ็ดให้คนขึ้นไปเที่ยวแบบ หอหยังสินะ
ค่ะ
หยังชมวิวได้นะก็เลยย่างขึ้นไป ย่างย่างขึ้นไปได้ไปโดดลงไปบ่องอัน ทางข้างอ้อมมันจะเป็นไม้ภูๆเด้
ค่ะ
ย่านไม้หักได้บัดนี้เหยียบไปแล้ว พอย่านมาหักก็เลยอันเห็นคนก็เลยเอากระเป๋าให้เขา
ค่ะ
รู้สึกว่าในฝันมีสองกระเป๋าเด้ก
ค่ะ
ระเป๋าไพ่แบบนี้ล่ะเนี่ย ก็เลยเขาถือให้ เดี๋ยวข่อยย่านข่อยตกเดี๋ยวถือให้ข่อยแนวซั่นก็เลยให้เขา
ค่ะ
พอได้เขากระเป๋าได้เขาแล่นหนีแหม แล่นนำด้วยบัดนี้ว่าเขารักของของ แล่นนำไป
เออ ผู้สาวลักกระเป๋า
โอ้ยบัวเนาะมีถือเจ้าก็ได้ เห็นข้าเจ้าก็เลยเอากระเป๋านี่ฝากข้าเจ้าไว้บุของยันตก เอ้ยจะว่าผู้สาวดิว่าต้องหาผู้สาวเดินเนี่ย
โอ้
เอาก็ได้ <laughs> ฟังน้ำกันว่าเข้าใจกันเนาะ
คือว่า ว่าแล่นหาเนาะ
เอาไหมเด้อ คือน้ำหาผู้สาว น้ำแล้วก็เลยไปพ่อหมองเขาชมวิว
ค่ะ
หมองชมวิวเนี่ยก็เลยย่างไปก็เลยเห็นมันก็เลยโดดลงไปมันเป็นไม้ผู
ค่ะ
ก็เลยย่านตก
ค่ะ
ก็เลยเอากระเป๋าเนี่ยฝากข้าเจ้าเห็นข้าเจ้าอยู่แล้วหันน่ะ
ค่ะ
ว่าได้แม่นเห็นผู้สาวเด้
โอ้ยเห็นเขาเจ้า
เออเลยฝากเอาซื้อกระเป๋าไว้ในหอยโต๊ะก็ท่าน
ค่ะ
ให้ข้าเจ้าไปแล้วข้าเจ้าก็เลยอัน จับกระเป๋าแลนหนี
ค่ะ
ขวางว่าโทรศัพท์ยังของก็อยู่ในหันก็แลนน้ำเจ้าบ้านน่ะยานโทรศัพท์เสีย
ค่ะ
เพราะมันเป็นโทรศัพท์ไทย YouTube มันว่าล่ะ
โทรศัพท์เครื่องนี่
เออเครื่องไทย YouTube เครื่องนั่นนี่แหละ
ค่ะ
แต่บาทนี่มันก็มีสองเครื่องเนาะ สองเครื่องสามเบอร์ ในกระเป๋าเนี่ย
ค่ะ
บาทนี้เขาได้แล้วเขาไปเสียงใส่อันหมองขายของเขาเจ้าไปเสียงยัด ไว้ ในหมองพวกขายเสื้อผ้านั่นเลยเห็นเอ้า มันเอาไว้บางนี้ตัวนั้นน่ามันน่าถามเนาะเขาเขาบ่มีบ่มีเปิดผ้าเบิ่งยังก็บ่มี เลยไปซ่องซ่องเมืองใต้อันนั้นเขา คุณว่านั่นนั่นอยู่มันอยู่หันแต่อยู่เมืองใต้ผ้าบ่ก็เลยไปเบิ่งเนาะเขาเจ้าไปซ่องหาคู่เบิ่งในรองเท้ายังเขาเจ้าก็บ่มีเขาเสียงเอานะ
ค่ะ
โอ้ยบ่ได้ขึ้นเอาก็เลยกลับกลับบ้าน กลับบ้านไปก็เลยห้ย อันใหญ่นี่ก็ไปสายท่านผู้สาวนะก็หมายความว่านะ อย่าไปใส่ว่าซั่นนั่น บ้านเลยเอื่อยเลยมา เลยพากันไปใส่เลยเลยขี่รถบัสไปนำเขาเจ้าครึ่งคิดไปครึ่งขี่ไปเฮิงขึ้นน้ำมันโทรศัพท์เจ้ามาหาโทรศัพท์นะ
ค่ะ
บาดนี้ก็ ไปเรื่อยก็เลยลงฮอดบ้าน ก็โอ้ยโทรศัพท์ไทย YouTube เฮ็ดไหนเนาะสิมีโทรศัพท์โทรศัพท์ไทย YouTube บ่ซั่นเนาะ
ค่ะ
ตายตายซั่นก็เลยตื่น พอตื่นเนี่ยก็เลยคิดว่าเฮ้ย มันโทรศัพท์เสีย มันบ่แม่นเบอร์โทรบ่ซั่นดอกแนวบ่ได้ตีเนาะ
ค่ะ
อืมโทรศัพท์มันก็มีสามสองเครื่องสามเบอร์แม่ตุ้ยแต่ในฝันมันห่วงเบอร์ไทยอัน YouTube
ค่ะ
ก็หมู่
แม่นแล้วเนาะ
เครื่องอื่นมันบ่ได้ขึ้นห่วงปานใดดอก
ห่วงเคียงทำงาน
เออ แต่ก็เลยว่าเอาลงไว้ให้เพื่อพี่น้องมักนำหาพี่น้องถาม
ค่ะ
ไอ้สองเบอร์นั่นเบอร์หยังจังซี่นะแต่ว่าก็สิบ่เขียนเบิดดอกมันสิยาว
ค่ะ
ก็เลยว่าสิเขียนแต่ไอ้
ตัวท้ายกับตัวหน้า
ตัวท้ายกับตัวหน้าเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ก็ให้ตัวท้ายแล้วถามตัวหน้าคือเก่านะ
ค่ะ
ก็เลยว่าเอาเอาเบอร์ท้ายกับเบอร์หน้าให้เพิ่นนำเนาะครับแต่ก็สิวงให้ว่ามักตัวใดเนาะเพื่อความชัดเจนของฝันนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องเพิ่นก็ก็สิถามหาคือเก่าว่ามีเบอร์ใดแน่เนาะ ก็สิมีเบอร์ที่ท้าย YouTube นี่นะครับแต่บ่ได้บอกใครดอกนะครับ
ค่ะ
ลงท้ายด้วยสามแปดห้านะครับ
ค่ะ
อืมให้สี่ตัวคือสองสามแปดห้าเด้อนะครับให้สี่ตัวได้ไหมตัวเอง
ค่ะ
อืมแต่ว่าสามตัวเขียนได้แค่สามตัว
ค่ะ
สามแปดห้าตัวหน้าคือศูนย์เก้าเจ็ด
ค่ะ
เบอร์หน้า ส่วนอีกเบอร์หนึ่งคือเบอร์ที่แจกพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละ ก็คือเบอร์ท้ายสองเจ็ดแปด แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็บ่ค่อยได้บอกบ่ได้บอกคือกันคือสองหนึ่งหก นี่คือเป็นเบอร์โทรที่ใส่ทั้งเบอร์สามเบอร์ของหมอรวย
อืม ค่ะ
แต่ว่า สองเบอร์ที่บ่ได้ห่วงเนี่ยมันเป็นเลขหน้าเดียวกันคือศูนย์หกหนึ่งคือกัน
ค่ะ
อืม แต่ว่าก็มีเรื่องแปลกเลยเด้ สังเกตเบอร์โทรหมอรวยนะครับ อันเบอร์สองเจ็ดแปดเนี่ยข้างหน้าก็เป็นสามกันเด้สามสองเจ็ดแปด อันเบอร์โทร หนึ่งหกเนี่ยลงท้ายเนี่ยก็เป็นสามสองหนึ่งหกเด้อนะครับ
เออ ก็เป็น สามสอง คือกันข้างหน้า
เออสี่ตัวทั้งเบิดมันจะมีเลขสองกับเลขสามเบิดตัวตัว ก็เลยแต่พี่น้องเนาะ
ค่ะ
ให้สิเขียนเพิ่มก็สิว่าหลายตัวโพดก็บอกสู่ฟังซื่อดอก
ค่ะ
เอาลองฟังใหม่เด้อนะครับเลขท้ายสี่ตัวเด้อนะครับ สองสามแปดห้าอันอันแรกนะอันท้าย YouTube
ค่ะ
อันสองนี่สามสองเจ็ดแปด แล้วก็สามสองหนึ่งหกนะครับแต่ว่าเขียนแค่สามตัวท้ายเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเบอร์ที่ให้เน้นคือสามแปดห้าเพราะว่าได้ฝันห่วงเบอร์นี้เด้อนะครับเนี่ย
ค่ะ
ห่วงเบอร์เดียวเนี่ยนะไม่ตัว
ห่วงเบอร์ อือ ทำงาน
อืมเบอร์ท้าย YouTube นี่
ค่ะ
สามแปดห้าเด้อนะครับก็ให้เน้นตัวนี้ละนะครับ สามแปดห้าเด้อนะครับลองเบิ่งนะครับ แต่ว่ากับกันให้เบิดเพื่อพี่น้องถามหาเนาะ
ค่ะ
อืม เพราะว่า กระเป๋าสองกระเป๋าในฝันเนี่ย เอาออกไปห่วงสันแลนนำหามือถือยันว่ามีแนวทาง YouTube เนาะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในฝันรู้สึกความฝันของนี่ห่วงกโมเมนเบอร์ สามแปดห้าเป็นเบอร์ไทย YouTube ด้วยนะครับ เลขตัวหนาคือศูนย์เก้าเจ็ดเนาะ
ค่ะ
กันพี่น้องถามซื้อดอกเอาตามนี้เด้อนะครับ ความฝันมาเลย คือว่าฝันฝันดีเด้อ
ค่ะ
ดีจังได๋ว่ามันบ่ได้ตี
ค่ะ
แม่นเออเท่าได้ตีเนาะไม่ตีเนาะ
ค่ะ
อันนี้เขาก็ชัดเจนเด้อนะครับ ว่าเป็นสามแปดห้า คือเลขที่ห่วงที่สุดของโมให้เน้นๆตัวนี้ละไปนะครับ แต่ว่าที่ลงที่ต้องลงเบิดนี่เพราะว่ามันกระเป๋ามันมีสองเครื่อง
ค่ะ
สามเบอร์ ญาติพี่น้องถามเบอร์นำนะครับ
ค่ะ
อืมตื่นมาห้วยวะ ฝัน เออฝันดีตัวนี่แหมถ้าเก่า คนส่วนใหญ่ฝันว่ามือถือเสียมักจะออกอยู่เด้
ออกเลขเบอร์โทร
อืมส่วนใหญ่เด้นะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่มักจะออก แต่ว่าก็เออ ในฝันนี่ก็ห่วงห่วงครับห่วงเบอร์ สามแปดห้าแล้วเพราะมันเป็นเครื่องไทย YouTube ย่านบ่มีแนวไทย
ค่ะ
YouTube ให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะนะครับ
ค่ะ
ก็เลยมาแบ่งปันหาพี่น้องมักกะลองพิจารณาเอาเด้อนะครับ อืม ว่าไงไอ้ว่าหลายตัวพี่น้องตัดถิ่มหมดเลยนะครับ อันสองเจ็ดแปดสองหนึ่งหก
เอา เอาแต่เบอร์สำคัญติ
เบอร์ตัวสำคัญให้ให้ว่าหลายตัวเด้
ค่ะ คันว่าหลายตัวเอาเอาแต่เบอร์ถ่าย
อืม
YouTube นี่
เบอร์ไทยเบอร์ YouTube เนาะนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าให้พี่น้องเออ เลขโทรศัพท์สองเครื่องสามเบอร์นี่ คืออยากถามหากะเลยลงเพื่อกันไว้ซื่อ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าที่จริงใจมาเลยก็คือว่าจะเล่นเบอร์สามแปดห้านี่แหละ
ค่ะ
อืมเพราะว่าให้ฝันมันห่วงเบอร์เดียวไหม
ค่ะ
อันที่สองเบอร์เดี๋ยวว่าคือบ่ได้คือได้ในฝัน
ก็ห่วงเบอร์สำคัญเนาะ
อืมเบอร์เข้าไทย YouTube
ค่ะ
เอาก็ตามนี้เนาะไปตัวอย่างช่วงที่หนึ่งครับ
ค่ะ
อ่าสรุปวันนี้นะครับก็ฝันว่าได้ไปพาผู้สาวไปเที่ยวเนาะ
ค่ะ
อ่าพาผู้สาวไปเที่ยวไป เติมน้ำมันผู้สาวก็ไปนั่งกินข้าวน้ำยากนะครับอยู่บ้านพระเจ้าที่เป็นหม่องท่องเที่ยว
ค่ะ
หมอรวยก็ตามไปที่หลังไปนั่งกินข้าวนะครับทางผู้สาวบอกว่าหมอรวยกินน้ำเพิ่นรถพี่น้องข่อยละเดี๋ยวข่อยไปธุระกัน วันนี้กินอิ่มแล้วหา ผู้สาวได้ก็บ่พอนะครับเพิ่นก็ไปทางไหนบ่รู้ น้ำหาว่าซั่นนะครับ ก็เลยไปขึ้น หม่องโชว์วิวทัศน์เขา ไปเหยียบไม้อะบอกไม้หักบอกไม้ฟูนะ ย่านโทรศัพท์โดนเนี่ยตกนะก็เลยฝากโทรกระเป๋าให้กระเจ้าผู้อยู่รอหันนะครับว่าได้ของเฮาแล่นหนีนะครับเอาไปเสี่ยง กันน้ำหาหาได้ก็บ่พอเนาะกลับมาก็เลยมาขี่รถบัส
ค่ะ
ไปกับพี่สาวไปยังน่ะกลับบ้านนะครับ ก็เลยมาตื่น เลยว่าโอ้ยน่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นี่ละนะแต่ว่าที่เบอร์หมอรวยมักที่สุดที่คือว่าจะเน้นคือสามแปดห้าเด้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตามนี้เด้อนะสำหรับความฝันหมอรวยให้โชคให้มันบางนับก็ซื้อนะครับบ่มักก็ผ่านแต่ว่าหมอรวยจัดที่ดอกพรมันฝันเกี่ยวกับมือถือ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ฝันเกี่ยวกับมือถือให้มักจะออกอยู่นะเรื่องบ่ได้ตีเอาก็ขอให้โชคให้มันทุกผู้ทุกคนต้องไปตุ้ย
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ